Call of Duty Endowment Night Recon Taser Pack ครับ เปลี่ยนโลกให้น่าอยู่ขึ้นไปกับอัศวินสอดแนม แพ็กวิถีกระสุน พร้อมช่วยทหารผ่านศึกของสหรัฐและสหราชอาณาจักร หางานที่เหมาะกับตัวเอง ชุด bundle นี้ประกอบไปด้วยพิมพ์เขียว 2 ชิ้น พร้อมวิถีกระสุน ภัยซุ่มสีส้ม อีกหนึ่ง skin ที่น่าสนใจครับ ใน Call of Duty Warzone ครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่ง skin ที่ค่อนข้างจะ ดูเป็นทหารมากๆนะครับผม แถมใครซื้อเนี่ยก็จะเป็นการสนับสนุนทหารผ่านศึกด้วยนะครับ สวยขนาดนี้ไม่จัดได้ยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza เลยครับ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ และทาง Termcodegame ก็รับเติมในส่วนของ Call of Duty Warzone Mobile ด้วยนะครับแถมเป็นโปรโมชั่นลดแรงครับ จัดหนักจัดเต็มถึง 40% กันเลยทีเดียว ใครที่อยากเติม Warzone Mobile นึกถึง Termcodegame ได้เลยครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ โดยส่วนของแพ็คนี้นะครับจะมี skin ทั้งหมด2 Operator เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Vanish ครับ Vanish ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครที่
Nice and clean.
นี่ฮะมีในส่วนของหน้ากาก ถือ sniper ครับซึ่งโอ้โห skin นี่ค่อนข้างจะสำหรับผมนี่คือดูปกติมากนะครับปกตินี่ skin COD นี่คือแบบจะแบบ นะฮะมันก็จะหลุดหน่อยหลุดโลกหน่อยแต่นี่คือผมว่าเป็น skin ที่ผมว่าหลายๆคนน่าชื่นชอบสายแบบทหารอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่ง skin ครับ Lancer นะครับอันนี้ก็จะเหมือนกัน แหละ
Last one standing.
แค่ว่าถอด หน้ากากออกนะฮะ
Okay, let's do this.
มีการโชว์หน้าโชว์ตาครับดูดีดูดี ดูเท่มากข้างหลังมีโดรนมินิโดรนด้วยนะฮะปืนสวยด้วยครับแล้วก็ปืน sniper rifle ครับ KDTA มาครับ Silent Siege ครับจู่โจมอย่างเงียบงันจากระยะไกลนะครับด้วยพิมพ์เขียวเก็บเสียงชิ้นนี้ครับดูเอฟเฟกต์หน่อยครับกดเลข2อ้าวทำไมมันกลายเป็นปืนเนี่ยเอาใส่ต้องดูอันนี้แทนนะดูอันซ้ายล่างแทนนะเป้าเล็งแบบนั้นออกเป้าเล็งมองยากอยู่ ยิงหนึ่งนัดแล้วก็มีเอฟเฟกต์ครับเป็นสีส้มๆ โอเคยิงแล้วเหมือนแบบเป็นการกระจายนะครับอีกหนึ่งกระบอกครับไรเฟิลจู่โจมครับ MCW ครับ Well Vigilance นะครับระแวดระวังภัยและลอบจู่โจมศัตรูที่เผลอไผลไปกับพิมพ์เขียวอาวุธชิ้นนี้ครับเอฟเฟกต์ปืนเป็นแบบนี้เลยนะครับยิงแล้วเป็นสีส้มๆนะอาจจะไม่อลังการมากแต่ผมว่าประมาณนี้ดูง่ายอยู่นะครับดูของแต่งสักนิดนะครับตัว KDT นะครับนี่ฮะก็จะใส่กระบอกยาวแล้วก็เป็นตัวเก็บเสียงนะครับ ลูกเลื่อนเร็ว grip จับนะฮะ น่าจะใส่มาแค่4อันนะครับส่วนปืน MCW ครับใส่มา4อันเช่นกันครับนี่ฮะเป็นตัวกระบอกปืนหนัก FJX Fulcrum Pro Eagle Eye แล้วก็ท้ายหนัก น่าได้แต่งเพิ่มแน่นอนครับเครื่องรางอาวุธครับระวังอย่าเหยียบอันนี้ก็สวยอยู่นะ รูปลอกใหญ่ครับตาปฏิบัติการลับ แหมเท่เท่เท่มันเป็นเหมือนตรีศูนย์อะไรอย่างงี้ปะบัลลังก์สามง่ามใช่จริงครับเป็นแบบคล้ายๆตรีศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เหมือนมันก็เป็นเหมือนมงกุฎเหมือนกันนะนามบัตรฟ้าผ่าเปรี้ยง โคตรเท่เลยว่ะโหดูฟ้าผ่าเนี่ยฮะสวยจัดเหรียญตราครับหมวกเจนรบครับเป็นหมวกอัศวินครับแล้วมีโลโก้ข้างหลังฮะตรีศูลแล้วมีฟ้าผ่าโอ้โหครบเครื่องแล้วก็ได้ส่วนของโทเค็น XP 2 เท่า 1 ชั่วโมงและก็โทเค็น XP อาวุธ 2 เท่าครับเป็น skin ที่ดูดีครับต้องจัดแล้วล่ะฮะ จัดมาแล้วเรียบร้อยครับเอ้ยทำไมเขา <laughs> ทำไมมันเป็นกรอบดำๆอย่างนั้นเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจได้เข้าใจได้ซึ่งตัวละครมีทั้งหมด2ตัวด้วยกันครับแต่ผมว่าใส่ตัวนี้ดีกว่านี่เท่กว่านี่เลยครับจัดมาแล้วเรียบร้อย ดูเป็นตัวละครที่แบบดูแบบเป็นทหารอ่ะปกติไม่ใช่แบบหลุดๆหน่อยนะฮะนี่ผมว่าเอ้ยผมว่า skin สวยเลยใครชอบสายแบบทหารนะ skin นี้เป็น skin ที่ไม่ควรพลาดแถมได้ support ในส่วนของทหารผ่านศึกด้วยนะครับมาดูในส่วนของตัวปืนกันบ้างดีกว่านี่ฮะ MCW ครับนี่เลยสีส้มแบบนี้เลยฮะ ส้มดำส้มดำนะฮะตอนยิง อุ้ยเฮ้ยเอฟเฟกต์สวยนะ โอ้เป็นควันๆด้วยนะ กระสุนที่ตกกระทบก็เป็นสีส้มๆนะฮะออกไปทางทองแดงไหม ออกไปทางแบบทองแดงอะไรอย่างงี้ไหม ถ้าตายไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับแถมของแต่งไม่ครบด้วยอย่างที่ผมบอกกันไปและหนึ่งกระบอกครับ KATT ครับนี่เลยฮะ ดูครับนี่ฮะเป็นสีลายส้มๆนะฮะ ส่วนมันต้องเรียกว่าส้มหรือทองแดงดี โอ้แต่สีมันแบบ ปืนมันสวยนะผมว่าปืนมันสวยมากนะฮะอ่ะยิงครับ เก็บเสียงมาด้วยนะครับ ปับเข้าไป โหมีแบบมีควันด้วยนะฮะมีควันตรงปืนด้วยนะถือว่าสวยอยู่แต่ผมว่าเดี๋ยวใส่ของแต่งเพิ่มอันนึงแล้วกันเพราะว่ามันใส่แค่4อันนะฮะนี่ตัวปืนจะใส่ทั้งหมด4อันด้วยกันนะครับดังนั้นก็หาของแต่งเพิ่มสักนิดนึงแล้วกันผมว่าถ้าไปเล่นใน warzone เนี่ยอย่างแรกที่ควรใส่เลยก็คือ magazine 60 นัดครับไม่งั้นไม่ได้ยิงใครแน่นอนเชื่อผมเหอะที่เหลือก็น่าจะเล่นได้อยู่แล้วล่ะนะครับส่วนตัว sniper เนี่ยใส่อะไรดี magazine ถามว่าเพิ่มดีไหมไม่จำเป็นขนาดนั้นละกันสำหรับผมผมคิดว่า scope แล้วกันผมไม่ค่อยถนัด scope ขนาดนี้ฮะรู้สึกว่ามันไกลไปผมใช้เป็นตัวนี้แล้วกันครับ Sight Mag Clear Shot นะครับผมแต่งมาเรียบร้อยครับไปครับ let's go ครับว้าโคตรเท่เลยครับมาเล่นแบบในส่วนของตัว loadout เลยนะจะได้เล่นง่ายๆเพราะมี snipe ด้วยฮะว้า ยังเท่ยังเท่ แต่การที่มี snipe นี่ก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะฮะเล่นยากแน่นอน <laughs> นะครับปล่อยเพื่อนเขายิงกันไปเอา snipe มาช่วยเพื่อนแล้วกันฮะระยะนี้ ก่อแตกไปหนึ่ง ไม่โดน โอเค reload ฮะ ไม่ค่อยเล่น snipe เท่าไหร่เลย <laughs> ผมนี่ไม่เล่น snipe มานานแล้วเนี่ย โดนไปดิก่อแตกหนึ่ง โอ้โหล้มไง จากการที่ผมยิงก่อแตกยังไงล่ะ
Good kill.
สวยฮะ
Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
เรียกว่าเล่นคอยคุ้มกันให้เพื่อนแล้วนั่นอะไรวะน่ะ เอา ไม่เล่นเหรอ <laughs> ลืมเล่นลืมโดดมีคนโดดลงมาหนึ่งตัว มอเตอร์ไซค์ไปไหม
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
reload โอเค น่าจะมีคนมาลงฮะข้างบน ผมกันให้เพื่อนดีกว่า ผมเพิ่งเห็นชื่อเพื่อนด้วยว่ะ J888 นะเขาเรียกว่าญาติผมแน่นอนเลยไม่ญาติแต่ gongza 888นะ <laughs> โอ้โหลงไม่หยุดเลยวะเฮ้ย ศัตรูแบบมาไม่หยุดเลยครับทุกคน บนนู้นก็มีคน เอาหน่อย เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดน
Your squad mates redeploying. Well done.
ข้างในมีคนเหรอ
Enemy soldier incoming.
ตูลงมา ไม่ล้ม โอเคล้มหนึ่ง
Kill confirmed, and we located the rest of them.
ตายอยู่ reload โอเคปืนก็แต่งมาใช้ได้นะ
Gas is closing in.
โดยส่วนตัวถือว่าโอเคครับ
Get to the new safe zone.
แต่งมานิ่งอยู่ แต่ magazine เนี่ยถ้าใช้ magazine แรกเนี่ยบอกเลยว่าลำบากฮะ
XP boost inbound.
แต่ไกลมากก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> เพราะไม่ได้แต่งมานิ่งมากฮะแล้วเพื่อนเราลุยอะดิ ยิงเพื่อนผมเหรอ โอเคไม่ล้มฮะ แอร์ไตเลยไหมง่ายๆเอาไปเลยเพื่อนให้ เจอแน่นอนเพื่อนเราดันไปละ รวมมีคนตัวหนึ่ง โอ้ยตัวเมื่อกี้ล้มเหรอ เพื่อนน่าจะ <laughs> กระเด็นไกลจัด อยู่กับเพื่อนน่าจะดีกว่าอยู่คนเดียวไม่น่าไหวฮะเล่น sniper
Primary objective complete.
มีตัวกำลังดันขึ้น ไป
All targets eliminated. Enemies dropping into the AO.
เพื่อนเราอยู่ ได้อยู่ครับ ตาย
Marking the rest of that squad on your tac map.
reload มีอีกปะ เข้ามาก่อน น่าจะดันลงมาไหม
Got gas inbound. Safe zone relocated.
เพื่อนเราวิ่งใส่ กดไปก่อน อ๋อโดดหนีไปแล้วโดดหนีไปแล้ว โอเค
Fire sale active.
ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนนะ
Have been reduced.
ถ้าเล็งใกล้ไม่ได้เล็งแบบนี้ดีกว่า โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง ตูเพื่อนตู
Count.
ข้างบนต้องมีคนอีก
Advise you head to the safe zone.
โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมาก น่ามีตัวฮะตัวหนึ่ง ก็แตกอ่ะแล้วผมปามีดไปทำไมเนี่ย ลืมไปไม่ใช้ระเบิด ไปเพื่อนดัน ได้ปะสวยครับ
Fire sale's over.
ขึ้นบนนี้รอดไหมไม่รอดด้วย มีตัวอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง ไม่รอดอ่ะดิ ดีพี่ชาย โอ้โหเยอะจัด โอ้โดนทุกอย่างให้เธอแล้ว ถูกได้ปะไม่ได้ <laughs> โอ้โหเยอะมากคือเราไม่มีปืนระยะใกล้นะครับอันนี้เล่นก็ต้องแบบยอมเปลี่ยนปืนนะเพื่อนเราชุบว่ะยอมเปลี่ยนปืนเป็นตัว MCW มาสู้อ่ะไม่งั้นไม่ไหวเหมือนกัน
Gas is closing in.
บนนี้ขึ้นไปได้แต่ว่า
Head to the safe zone.
มันยิงกันตายแล้วดิ เราโดดกลับมาที่เดิมได้อยู่ โอเคครับโดดกลับที่เดิมฮะ ยิงครับผมล้มอีกหนึ่ง reload มีใครโดดมาปะ ข้างล่างมีคน พยายามยิงกับเพื่อนช่วยอยู่ reload
Enemies are dropping into the area.
มีคนโดดลงมา
Guys.
ว้าปืนไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่สู้ได้อยู่ต้องเอาข้างล่างก่อนอะ เฮ้ยใครเรียกมา โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหวฮะ <laughs> สองตัวอย่างนี้ไม่ไหว location เราคือทุกคนต่างมาหาเราฮะ แล้วเพื่อนเรามาดักรอศัตรูครับตรงนี้ข้างหน้า โดดมาก่อนตรงนี้ไม่มีร้านค้าแล้วนะฮะโอ้โหเพื่อนเราดักเพื่อนเรานอนเนียนเหรอ เฮ้ย J88 ว่ะ คุณต้องเอาแชมป์ให้ผมนะ <laughs> ผมยิงไม่ได้เลยแล้วเพื่อนเราโดนไป 2-3 นัดเรียบร้อยเลยฮะ และยิงปามีดไปหนึ่งทีโดนด้วยฮะแล้วเลือดที่ยิงเข้าไปในควันยิงไปได้หรือเปล่าไม่ล้มครับ ถอยกลับมา จะไปซื้อเพื่อนเลยครับโอ้โหซื้อได้เหรอฮะนอกวง ไม่น่าได้ไหม ใช่ฮะในนอกวงจะซื้อไม่ได้นะครับ แล้วโอ้โหเดินมาหาอย่างนี้ไม่น่ารอดครับผมเรียบร้อยฮะอันดับ2ครับแม่ถ้าผมเล่นปืนดีๆอาจจะเอาอันดับหนึ่งมาให้ก็ได้นะ <laughs> จริงๆมันจะมีอีเวนต์ด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมน่าจะอัดก่อนอีเวนต์มานะฮะ
But we'll get them back.
รอบนี้ผมลองเปลี่ยนในส่วนของตัว ปากกระบอกปืนเป็น JAK BFB นะครับแล้วก็ตัวนี้ใส่เพิ่มมานะครับเอาเป็น magazine เพิ่มนะครับแล้วก็เอากล้อง snipe ออกเอาเป็นกล้อง snipe original นะครับมาลองเล่นดูต้องลองปรับเปลี่ยนดูเพราะมันเป็นของที่ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่สำหรับผมนะเล่นไม่เล่นไม่รู้แต่ตัวละครผมเท่ครับผม เน้นเท่นะเขาเรียกว่าสนับสนุนนะสำหรับทหารผ่านศึกนะครับ ไปครับ let's go เพื่อนเราติ๊กลงตรงนี้เลยเหรอ
You have extra room
เรียกว่าเน้นเดือดหรือเปล่าฮะนี้ ศัตรูหนึ่งตัวฮะยิงผมมาเหรอโอเค
We located the rest of them.
ที่เห็นอยู่ว่ายิงมาฮะผมนี่แอบเลยฮะแอบมาใส่เกาะ <laughs> แอบมาหามุมยิง ล่างมีคนหรือเปล่าเพื่อนเก็บได้อีกหนึ่งครับสวยอยู่อ้าวทีมไว้ไปแล้วหนึ่งฮะรวดเร็วทันใจข้างหน้ามีตู ปาไปหนึ่งที ไม่โดนด้วยแม่มีตัวอยู่ข้างหน้าฮะแต่ว่าขึ้นบนดีกว่า หา high ground ไปครับเล่น sniper แล้วเพื่อนเราไปลุยเลยเหรอ โอ้ my god รอดหรือเปล่าฮะปาไปก่อนหนึ่งที โอ้โห
It's all on you. Stay alive so your squad can redeploy.
ล้มไปหนึ่ง เห็นแค่นี้แหละฮะ มองเห็นแล้วเพื่อน
You got reinforcements inbound.
ไม่ต้องชุบครับไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเทตาย
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
อีกตัวหนึ่งไหนแล้วเมื่อกี้ ขึ้นเปล่า เข้าห้องนี้ไป เรียบร้อยฮะสวย
Target down.
ถ้าจะมีอีก ตัว
Marking the rest of them.
คิดว่าจะมีอีกตัว เอาแล้ว ติด
Get to the safe zone.
กดไปเลยครับผม สวยครับ เรียบร้อยฮะ
That son of a bitch. Bounty contract's been pulled.
วงบีบพอดีด้วยฮะ ต้องรีบไปแล้วครับวงบีบแล้วครับ
The way's out.
หนึ่งตัวเพื่อน ไม่โผล่ดิเข้าก่อน ว่าไงพี่ชาย นี่มันเกมอะไรปะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย ปืนตีเลยแล้วกัน <laughs> แขน <laughs> นี่มันเกมโดดไปโดดมาคือปืนเราเป็นปืนแบบไม่ใช่ระยะใกล้ครับมันก็จะยิงลำบากอยู่นะฮะ โอเคครับเรามาจุดใหม่มีคนขึ้นมาพอดี ไม่ไหวเหมือนกัน โอ้ ขึ้นมา ต้องรอเพื่อนมาต้องรอเพื่อนมา เพื่อนเราไปเอาหรือเปล่า มีคนตีกันอยู่ ตาย โอเค เรียกว่าไม่จำเป็นต้องวิ่งมั่วฮะรอศัตรูเขาดันมาเราก็ได้คิวเองนะฮะ
Enemies are dropping into the area.
มีคนลงมาอีก ขึ้นมาไฮกราวก่อนช่วยเพื่อนก่อนฮะโอ้โหเกาะเยอะมากเพื่อนผมเอาเกาะมาให้ ผมอยากได้เกาะนะโอเคเรามี snipe ฮะตรงนี้มุมดีอยู่
You're losing ground. Move it. The safe zone is far from your location.
วงบีบออก ขวานะ
Get moving pronto.
ถือว่า snipe มุมดีครับ sniper ยิงอัดไปหนึ่งนัด ไม่โดน ตรงนี้หนึ่งตัว วงจะบีบ มีคนด้วยปะ ผมนี่เสียงคนเลย โอ้ยิงไกลซะด้วย ใช่มีคนฮะ โอ้ my god ต้องไปอ่ะ ต้องไปต้องไปต้องไป โอเค ผมวิ่งมาตามนี้แล้วเพื่อนเราก็ตามอยู่ ไปฮะข้างหน้า ยิงมาก่อน reload ตรงนี้ขอบขอบอยู่นะ ลงไปหนึ่งได้แค่นี้ ได้แค่นี้เพื่อน เพื่อนจะชุบไหวไหมไม่น่าไหวเพื่อนสู้เลย ยิงเต็มที่แล้วเพื่อน <laughs> เพื่อนสู้เขาเรามีแค่สองคน และ ผมตาย เพื่อนตายต่อไหม ยังอยู่เพื่อนยังอยู่ครับเพื่อนเรายิงสู้ไปฮะเราได้ด้วยหนึ่งฮะ โอ้โหกดไปแล้วสวยงามครับผมเต็มที่ครับอันดับ2อีกแล้ว โหนี่ขนาดมี2คนนะเนี่ยนี่แบบเริ่มเล่นเป็นละเกมแรกเล่นไม่ดีเกม2เล่นดีขึ้นเยอะ <laughs> ขออีกสักรอบมาแก้ตัวหน่อยแก้ตัวหน่อยโหเสียดายนะรอบเมื่อกี้เรามีแค่2คนถ้ามี3คนผมว่าน่าจะชนะนะฮะจริง มาผมลงที่เดิมฮะ อ้าว โอเค เรียบร้อยครับเฮ้ยนี่มันเพื่อนเราเกมที่แล้วนี่หว่า <laughs> จำได้ผมจำชื่อได้ โดนไปหนึ่งฮะ โอ้ตรงนู้นเยอะมาก ล้มไปหนึ่งโอเค ก่อแตกไปนัดสุดท้าย ล้มอีกหนึ่ง reload โอ้ย ตัวเยอะจัดตัวเยอะจัด โดนไปเกาะแตก เกาะแตกไปหนึ่งเกือบแตกเกือบแตก
Occupation scan.
อ้า
Get on the ground or go underwater to avoid detection.
ผมโดนยิงนี่ทิ้งตัวลงมาฮะ <laughs> เพื่อนเขาจะเล่นข้างบนนี้ต่อใช่ไหมได้เลย เพื่อนไป เราจะเล่นเราก็เล่นได้ฮะมา ผมพร้อมจะลุย ประตูครับ เออ ลงล่างดีกว่าแอร์ไตลงฮะ แต่เพื่อนสไลด์ลงมาอย่างนี้ชุบได้อยู่ ตัวเยอะ
Gas is closing in.
อยู่แล้ว ยิงไปเลยหนึ่งนัด
Relocating the safe zone.
ก็แตกไปไม่ทันเล็งไม่ทันนะแต่อุ้ยแต่วงใกล้เราวงใกล้เรา ถือว่าได้อยู่
Enemy soldier incoming.
สบายอยู่สบายอยู่แถวๆนี้
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
มีตัว โดดลงมา แต่มุมข้างบนก็น่าจะโดนมอเตอร์ไซค์ยากอยู่แต่ตรงนี้โดนแล้วเพื่อนโดดไปข้างล่างโอเค โดนไปก่อแตก ฮ่าเข้าไปแล้ว มี sniper เล็งมาเพื่อนระวังนะ ผมยิงให้เพื่อนไม่เป็นไร เอาให้ตายหน่อยโอเค
We located the rest of them.
มันไม่ตัวเห รอ ผมกำลังบีบนะฮะ ข้างหลังเล็งมา โดนไปเกาะแตกใส่เกาะก่อน โดนไปหนึ่ง โอ้ เอออย่างเงี้ยยิงง่ายหน่อย reload
Marked remaining operators from that squad.
ได้หนึ่งปาแฟดไป
Hunt them down.
โดนตันโดนตันอย่างงี้โดนตันโดนตันแล้วยิง ไม่ทัน
Fire sale's over.
ไม่ล้มด้วย
Adjusting prices. Enemies dropping into the AO.
โอเค ต้องไปแล้วฮะ เราใส่หน้ากากได้อยู่เราใส่หน้ากากได้อยู่ ใส่หน้ากากก่อน
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
ยิงไปครับตายสวย โอเค วงบีบมาที่เราด้วยนะ ผมรอดีกว่าผมรอ ยิงไหมครับเอาไปเลยเพื่อนให้โอเค โอเค ศัตรูเขาน่ะเขาเนียนเหรอเนี่ยผมเห็นอยู่
Get to the safe zone.
แอร์ไตลงด้วยเมื่อกี้ หน้ากากจะแตกแล้ว
Top 10.
มุมเราดีครับมุมเราดีอยู่ โอ้ ข้างหน้าเลย ฝากด้วยเพื่อนโดนตันโดนตันแล้ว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  สวยอยู่ พาไป ชุบมา ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มีคนลงมาอีก <laughs> ชุบกันข้ามกำแพงฮะ ฝั่งนู้นก็ชุบเหมือนกัน ขอหน้ากากเลยหน้ากากไม่ต้องใช้แล้ว reload โอ้โหมันยิงอ้าวแล้วโดนล้มไปสอง ลุกมาเพื่อน อย่างนั้นก็ต้องลุกเพื่อน ตาย
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
เพื่อนเราไปอาหา ได้คนเดียวเพื่อน หนึ่งคน ไม่มีหน้ากากละ สองคนน่าได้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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถ้าเพื่อนไม่ตายก่อนนะ โอเคเข้าในก่อน
Gas is inbound, marking a new safe zone.
สไนไม่น่าใช้ระยะนี้ฮะ โอเค reload เพื่อนไม่มีเกาะใช่ไหมเนี่ย
Got gas?
โดดหนีไปแล้วโดดหนีไปแล้วเพื่อน นี่ก็ตามไม่หยุดเลยไม้ตัวโอ้โหเยอะมากโอ้โหเยอะจัด เพื่อนเราสู้เพื่อนเราสู้เพื่อนเราสู้ มีตัว ได้เพื่อน ไม่ไหวฮะ <laughs> เพื่อนเราต้องสู้เพื่อน ชุบเต็มที่แล้ว อ่ะ หนึ่งต่อไม่รู้กี่คนฮะ ที่สุดท้ายด้วยนี่หว่าเอาเราที่สุดท้ายเหรอที่สองแล้วมั้ง
Less than 5 are still standing.
เนี่ย
That victory's ours next time. We lost that one, but we'll get those sumbitches next time.
ใช่ฮะ ตอนที่สองอีกแล้วฮะ เก็บไป 9 kill รอบนี้โหพอแต่งปืนมาแล้วรู้สึกเล่นดีขึ้นเยอะ ไป Plunder มาดีกว่าเปลี่ยน feel บ้างครับ มาครับผม Plunder ครับโอ้โหกับศัตรูที่มาเยอะมาก เอาไปหนึ่งละโอ้โหเอาไปหนึ่งไม่ไหวอ่ะสองเพื่อนข้างหลังเพื่อน เอา เดี๋ยวนะ เพื่อนรู้ไหมนะว่าตัวนี้ศัตรูอ่ะ อ๋อเพื่อนไม่รู้ครับ เพื่อนมายิงกันแรกกันไปเทรดกันมาถอยหลังขึ้นมาแอบหลังแทงน้ำแล้วยิงสู้พยายามยิงวัดไปแล้วได้ด้วยฮะโอ้โหเก็บไป2 kill แล้วโดนมาเหมือนกันเมื่อกี้ปลาอะไรมาน่ะ <laughs> ยิงไอ้ตัวหลังก่อนฮะ หนึ่งตัวตรงนี้มาเลยเพื่อนมาบึ้มไปฮะบึ้มไปหนึ่ง อะไรเพื่อน อะไรของเขาวะ เราคิดว่ามันหลบพ้นเลยใช่ไหมแบบยังไงก็ไม่โดนใช่ไหม ยิงไปหนึ่งฮะ สวยครับ reload โอเคได้อยู่ มีป่ะอยากยิงฝั่งนู้นนะแต่ฝั่งนู้นมัน snipe อะดิ ต้อง snipe ยิงอย่างเดียวแล้วผมนี่ไม่เซียน snipe เลยเกมนี้ <laughs> ล่างมีคนนะ โอเคครับ นี่แน่ ขวามา ใส่กอกัน ดันมาเพื่อน น่าจะตีเดียวกันนะผมว่า โดนหนีพอดีอีกโดนระเบิดไปอีก โอ้แล้วมีระเบิดมาลงอะดิโอเค ใส่กอก่อน
Enemies dropping into the AO.
ตายแล้วเมื่อกี้ เว้ย ไม่เอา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  ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาฮะตัวนี้ลำบากฮะ โอ้ ระเบิดเอาระเบิดจากไหนวะเอาแล้วเมื่อกี้ที่ผมลงมาไม่โดนเนาะอะไรวะเนี่ย น่าสู้อยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ <laughs> เย้ยไม่เอาไม่เอา <laughs> โอ้ยคน <laughs> ผมโดนไล่ล่า ผมจะมาเล่นตรงนี้ฮะผมจะ sniper ยิงพวกมัน ข้างล่างเราก็มี sniper คนหนึ่งด้วยนะ ผมเห็นอยู่ หนึ่งตัวตรงนู้นหนึ่งตัวตรงนี้ฮะ อะไรเพื่อน ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องโดดหนีไปละตายปะตายตายตาย ข้างล่างเราน่าจะมีคนหนึ่งนะเมื่อกี้เห็น sniper ยิงไปฮะ
Enemy here.
ระยะนี้ยิงได้อยู่
Enemy soldier incoming.
โอเค แต่ในบ้านนะเพียบเลยครับ คุณตี้กันเหรอ
Enemies are dropping into the area.
reload
Watch the skies.
คุณตี้กันเหรอพี่ชาย โอเค สุดจะหมดละ หนึ่งตัวตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้ฮะ
Enemy movement in the AO.
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีแน่นอน ไปเพื่อน หนึ่ง ตัวตรงนี้
Enemy here.
โอ้ my god ประตูเยอะอยู่ นี่ไหมครับนอนไปนอนอย่างเงี้ยยิงง่ายอยู่ ข้างล่างน่าจะมีคนอีกนะกระสุนหมดแล้วเนี่ย โอเคเติมกระสุนเรียบร้อย reload ล่างมีคนอีกนะไปไหนแล้วเอ่ยโอเคเพื่อนเราติ๊ก ตัวนู้นก็มีตัวหนึ่งโอเคเพื่อนเราฆ่าไปได้หนึ่ง สวยครับ ไงล่ะอภิมหาทอนฟาอีสปอร์ต <laughs> เหมือนข้างบนนี้จะมีคนนะเพื่อนไปด้วยดิครับ เพื่อนเล่นทอนฟาน่าจะสู้ได้อยู่นะ
Enemy soldier incoming.
ไม่ได้ครับโอเคเห็นละไม่ได้ฮะ ได้ไปหนึ่งได้ไปหนึ่งเท่านั้นแต่ได้ตัวหนึ่ง แต่ผมถ้ามีระเบิดแฟลชน่าจะสู้ได้แต่ไม่มีระเบิดแฟลชฮะ <laughs> ลำบากหน่อย มีคนอีกทางด้านซ้ายเรา ใส่กอก่อน ระเบิดอีก เอาให้ตายครับสวยฮะ โอเคหมดหรือยังไม่รู้ แต่นู้นยังมีคนอยู่นะจ๊ะ มา ก่อแตก วัดแต่เพื่อนโอ้ สองตัวดิ เกือบตายอยู่แล้วนะ ก็น่าจะเรียบร้อยครับสำหรับ skin นี้ฮะคือ skin สวยแหละอันนี้ผมชอบเรื่อง skin อยู่แล้วนะฮะไอ้ปืนเนี่ยก็จริงๆมันก็เป็นปืนธรรมดาแหละฮะไม่ได้แต่งอะไรมากมายแต่ว่าบอกเลยว่าเป็นหนึ่ง skin ที่ผมว่าใครที่เป็นสาย tactical สายทหารจัดๆผมว่า skin นี้ชอบแน่นอนนะฮะก็เรียกว่าเป็นการสนับสนุนทหารผ่านศึกด้วยนะโอเควันนี้มันนี้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับทุกคน คิวเรากี่ kill ครับ9 kill ก็โอเคใช้ได้สวัสดีครับ